ลาลาลาเดินมาหน่อยดีกว่าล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 า เฮ้ยอะไรน่ะ น้ำอะไรน่ะ ฉันไม่เคยเห็นน้ำแบบนี้มาก่อนเลย วันๆก็ไม่ได้กินน้ำกินน้ำสักหน่อยก็แล้วกัน ฉันเกลียดโต๊ะนี่มากเลยเอาออกไปไกลๆซะ โอเค จะเตรียมดื่มแล้วนะ ฉันขอดื่มสักน้ำสักครั้งเถอะ เฮ้ยมันดูอร่อยมากเลยเฮ้ยทำไมฉันสะอึกเนี่ยโอ้ย ถ้วยฉันสะอึกมากเลย แต่น่าจะเป็นผลของ ฉันไม่รู้ว่าฉันได้กินต้นทุเรียนมา เฮ้ยมันสบาย มากเลยอะ อะไรวะเนี่ยตะเอ้าหัวเนี่ยโอ้ยสะอึกมาหายเลยเนี่ยโอ้ยจะตายแล้วเหรอเนี่ยฟื้นขึ้นมาตัวเองฉันจะสู้ชีวิตตัวเองว่าจะเข้าร่างเดิมของฉันไม่ได้เยอะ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  ไม่นะฉันจะลอยไปที่สวรรค์แล้วนะเจอไปแล้วโอ๊ยฉันขึ้นไม่ได้ขึ้นสิเย้